สวัสดีค่ะ พบกันตอนบ่ายนะคะ กับไร่สุขสวัสดิ์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พาเข้าสวนมัลเบอรี่นะคะ สวนมัลเบอรี่ของไร่สุขสวัสดิ์นะคะ แต่ก่อนจะพาเข้าไปดู เนี่ยค่ะ มาดูความดกก่อนนะคะท่านผู้ชม เห็นแล้วชื่นใจมากค่ะ มัลเบอรี่ พันธุ์กำแพงแสนนะคะ พันธุ์กำแพงแสน อันนี้เป็นมัลเบอรี่ ในฤดูนะคะท่านผู้ชมไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย เพราะว่าเขาก็พอถึงหน้าเขาเขาก็จะ ใบร่วงแล้วก็เนี่ยค่ะแตกยอด กิ่งก้านใบมาพร้อมกับลูกดกๆแบบนี้นะคะ มัลเบอรี่เป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายนะคะปลูกง่ายปีนึงก็ ถ้าเราดูแลดีๆนะคะแล้วก็รู้จักวิธี การดูแลรักษาการทำผลก็จะออกปีนึง สามสี่ ครั้งนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้เป็นมัลเบอรี่ ในฤดูนะคะเพราะว่าอันนี้เราทำ นอกฤดูไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะช่วงเดือนมกราช่วงปีใหม่ วันนี้อากาศร้อนนะคะ อากาศร้อนมากมัลเบอรี่ก็จะ สุกเร็วนะคะ ก็จะออกเช้าๆหน่อยไม่ได้ให้น้ำนะคะ ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาเก็บมัลเบอรี่นะคะวันนี้ เก็บมัลเบอรี่ไปทำ มัลเบอรี่อิตาเลียนโซดานะคะเครื่องดื่มเย็นๆประจำสวนของเราที่ใช้ทำรับแขกประจำนะคะ มัลเบอรี่อิตาเลียนโซดา เนี่ยค่ะ พามาดูความดกนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ปลูกง่ายนะคะมัลเบอรี่ สำหรับใครที่รักสุขภาพนี่เป็น ผลไม้ที่เหมาะกับ คนที่รักสุขภาพมากเพราะว่า มัลเบอรี่ไม่ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรนะคะท่านผู้ชม เขาก็จะออกดอกออกผลออกลูกนะคะให้เราทานตลอด แล้วก็ไม่มี แมลงหรือว่าศัตรูพืชอะไรรบกวนนะคะ เขาก็จะออกของเขา เป็นประจำแบบนี้ปีละ สามสี่ ครั้งนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะดูแลยังไงนะคะรู้จักวิธีดูแลไหม นี่ค่ะดูความดกดูพวงนี้นะคะ นี่ค่ะ สำหรับใครที่รักสุขภาพนะคะอยากจะได้เอนไซม์สดๆวิตามินซี สดๆนะคะ ก็ปลูกไว้ข้างรั้วได้ค่ะ ปลูกข้างรั้วไว้ สี่ห้าต้นนะคะตอนเช้ามาก็ อยากจะทำน้ำปั่นก็ได้นะคะ หรือว่า อยากจะเด็ดทานสดๆก็ได้นะคะยิ่งจะ ได้วิตามินสดๆแล้วก็ เอนไซม์สดๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ พามาดูความดกนะคะ เพราะว่า อันนี้ว่าจะมาเก็บไปทำ เครื่องดื่มนะคะ แต่ว่าเห็นความดกแล้วก็ อดใจไว้ไม่ได้ก็ ถ่ายอวดเพื่อนๆสักหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปทำเครื่องดื่มนะคะ มัลเบอรี่อิตาเลียนโซดานะคะ ก็จะมีส่วนผสมของโซดานะคะ น้ำผึ้งนะคะ เพราะว่าหน้านี้น้ำผึ้ง เอ่อออกจากป่านะคะ น้ำผึ้ง สดๆนะคะ จากที่ไร่นะคะ เพราะว่าของเรา ใช้ ทำเป็นเกษตรปลอดภัยนะคะ พวกผึ้งพวกอะไรก็จะมาอยู่เยอะนะคะ ก็จะได้ น้ำผึ้งจากเขาด้วยนะคะ ผลพลอยได้จากทำ เกษตรปลอดภัยนะคะ แล้วก็ เอ่อมะนาวนะคะ มะนาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำนะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนทำมัลเบอรี่อิตาเลียนโซดานะคะเพื่อนๆ แต่ว่า วันนี้มา อวดความดกของมัลเบอรี่ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะปลูกเป็น อุโมงค์แบบนี้นะคะ เป็นแถวยาวเป็นอุโมงค์อุโมงค์แบบนี้นะคะ ค่ะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ